อืม <laughs> อะไรกันครับเนี่ย <laughs> นี่แค่ฟังเสียง sound ของเกมนี้นะ อย่างหลอนน่ะทุกคน โอเคนะครับ เอาละฮะ วันนี้เราก็อยู่กันใน Five Nights at Freddy's ภาคที่ สาม คืนที่ หนึ่ง กันนะครับ part แรก แค่ได้ฟังเสียง music soundtrack ตอนเริ่มเมนูข้างหน้านี่ก็หลอนแล้ว แล้วดูนี่คือตัวอะไรวะเนี่ย คล้ายๆกับไอ้นั่นเลยอะ คล้ายๆกับ Golden Freddy เลยอะตัวนี้นะ เออนะครับ ตัวสีออกทองๆใช่ไหมเนี่ย แต่ว่ามันน่ากลัวกว่านะ โอเคมา เราก็ไปเริ่มกันดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาครับผม New Game Start อ่าฮะ โอเค Coming soon โอเค ร้านเขาก็บอกว่า renovate ร้านให้เป็นบ้านผีสิงอะนะ สถานที่นี้กำลังเปิดบริการพร้อมที่ทำให้คุณเนี่ยตกใจนะครับ อุ้ยแล้วดูเสียง เสียงเที่ยงคืนวันที่หนึ่งนี่คือหลอนจัด อ่ะโอเค คืนแรกนะ เราก็มาพูดถึงไอ้เมื่อกี้กันดีกว่านะครับ ไอ้หนังสือพิมพ์เมื่อกี้เขาก็บอกว่าสถาน ที่นี้กำลัง
Hey, glad you came back for another night.
เปิดบริการ นะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดนะ
I promise
แล้วก็จะอิงจากความ
it'll be a lot more interesting this time.
ลึกลับที่ยังไม่ถูก เคลียร์นะครับแล้วก็เขาจะเอาหุ่นรุ่น
Found some, some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead
เก่ากลับมา ด้วยนะครับอืม เนี่ยแหละ นะฮะ ก็น่าจะเป็นไอ้หุ่น ที่เห็นตรงหน้านี้แหละนะฮะเนี่ย
right now. So uh, let me just update you real quick, then you can get to work.
อ่ะไอ Phone Guy ก็โทรมาละ
Like the attraction opens in like a week,
สถานที่อันเนี้ย มันจะเปิด ทำการ หนึ่งสัปดาห์
so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
ก็ คือ ตอนนี้คือเป็นเนื้อเรื่องก่อน ที่จะเปิดทำการนะ
Uh, when the place opens,
ที่เรา เล่นอยู่ตอนเนี้ย
people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you, and out the exit.
นะฮะโอเค อ่าฮะ ก็ ไอ Phone Guy เขาก็บอกว่าถ้าเมื่อสถานที่เปิดเนี่ย
Uh, yeah, you've officially become part of the attraction.
คนจะเข้าทางนี้ออกทางนั้น แล้วก็ออกทางนู้นก็คือ exit นะครับ
Uh, you'll be starring as a security guard.
ประมาณนั้น
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through,
โอเคนะ ครับเรามาสำรวจ ร้านกันดีกว่านะฮะ ตอน นี้ก็ตีหนึ่งแล้ว
you know, to make sure no one steals anything or
เราก็ช่าง Phone Guy ไปนะ รู้สึกไอ Phone Guy มันก็พูดแต่แบบ
makes out in the corner, but you'll also be a part of the show.
เรื่อง หน้าที่ของรปภของเรานั่นแหละว่าทำอะไรบ้าง
It'll make it feel really authentic, I think.
นะครับ ในคืน แต่ละคืนนะ
Uh, now let me tell you about what's new.
และตรงนี้มันมันเก่า มากนะครับมันก็อยากจะ renovate ร้านนี้แบบว่า
Found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic.
เจาะกลุ่มตลาดเป้าหมาย ใหม่อะนะ เออ โอเคเรามาสำรวจ ร้านกันบ้าง
Then again, it might just be another something really cool by next week.
โอเค เฮ้ย ตอนนี้ตีสองแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
And we may have to suit you up in a furry suit
นะเดี๋ยวเราดูระบบก่อนซิ
and make you walk around saying,
แล้วก็มีพัดลมเจ้าเก่านะฮะแล้วก็ไอ้สามตัวบอนนี่
boo. <laughs> uh, but, you know, like I said,
ชิกะ Freddy อยู่ข้างหน้านะ
we're trying to track down a good lead right now.
อ่ะ หืม เดี๋ยวนะ นั่นคืออะไรวะเนี่ย
Uh, some guy who helped design one of the buildings
แล้วนี่คืออะไรอะไฮ
says it was like an extra room that got boarded up
แล้วก็ map อันนี้คือน่าจะ เป็นช่องระบาย
or uh, something like that.
อากาศนะเขาบอก อยู่นี่
So we're going to take a peek and see what we can find.
double click โอเค
Uh,
สแกน อ๋อ
for now, just get comfortable with the new setup.
double click ก็ คือสแกนแล้วก็ปิด
Um, you can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
ใช่ไหม อ่ะสแกนทีนึง
Uh, you can toggle between the hall cams and the vent cams.
แล้วก็ กดตรงนี้คืออะไร
Uh, then over to your far left,
เหมือนเขาให้ จับตาดูไอ้ตรงนี้อะนะ
uh, you can flip up your maintenance panel.
ไอ้พวกช่องช่องเนี่ย
You know, place so vintage we may have overdone it a bit.
แล้วก็ เล่นวิดีโอได้ นะครับ audio นะ
Some of this equipment is barely functional.
อ่ะสแกนมา
Yeah, I wasn't joking about the fire.
สแกนมา โอเค
That's, that, <laughs> that's a real risk.
เหมือนกับว่าต้องพยายามสแกน
Uh, the most important thing you want to watch for
ด้วยนะเนี่ย
Is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man.
อ๋อ รู้ แล้ว ก็คือกด double click เนี่ยแหละ
And if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
เหมือนกับว่าเป็นล็อก ท่อนะ ตรงนี้คือเปิดไว้ อยู่ท่อเนี่ย
Keep that air flowing.
แต่ว่าถ้า เรากด double click อ่ะ cam สิบสองเนี่ย
Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
คือ ล็อกท่อ อ่ะโอเคเขาก็บอกว่าเออไอท่อระบายอากาศเนี่ยคืออย่าปล่อยให้มันหมดหรือคือเป็นท่อออกซิเจนของเรานั่นแหละคืออย่าปล่อยให้มันหมดถ้ามันหมดเนี่ยรับรองว่าหยาบแน่นอนเราจะตายได้นะฮะต้องพยายามอย่าให้ท่อเนี่ยออฟไลน์ก็คอยเช็คบ่อยๆแล้วกันเขาก็บอกประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จับตาดูไว้ให้ดีแล้วเราก็มาเจอกันในคืนถัดไปเอ้ยตอนนี้มันตีสี่แล้วมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับทุกคนแล้วก็ดูไอ้นี่คือตัวอะไรวะเนี่ยคล้ายๆกับ Freddy เลยนะแต่เป็น Freddy ที่ไม่มีหูอ่ะเราคลิกดิ Audio อันนี้คืออะไรอ่ะเรากดทีหนึ่งเป็นการ restart อ่ะโอเคก็รอ restart ไปก่อนไม่รู้ว่าอะไรนะผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีซับแล้วเนื่องจากว่ามันมันพูดเร็วอะนะก็จับใจความได้ประมาณนี้แหละนะฮะเขาก็อธิบายว่าเนี่ยเออมันห้าคืนนะอะไรอย่างนี้เขาจะ renovate อะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็เราก็ต้องเช็คว่ามันระเบียบเรียบร้อยดีหรือเปล่านะฮะประมาณนั้นแล้วก็พยายามดูไอ้ช่องระบายอากาศไว้ด้วยอ่ะแล้วเรากดตรงนี้ออกยังไงอะเดี๋ยวนะ กดผิดไปกด เอส ซี ออก <laughs> ไปกด เอส ซี ออกเฉยจาน <laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนตีห้าเหมือนเมื่อกี้แล้วกัน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไหนๆเราก็กดผิดแล้วเดี๋ยวเรามาสำรวจคืนแรกกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยก็คือช่องระบายอากาศก็มีกี่ cam เนี่ยมี cam เก้านี่คืออะไร cam เก้า cam สิบก็คือห้องเดียวกันแต่คนละกล้องโอเคแต่ว่าภาพไม่ค่อยชัดเลยต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะภาพมันถึงจะชัด cam แปดล่ะ cam แปดมีหัวชิกะอยู่นะฮะก็เหมือนเขาแต่งเป็นบ้านผีสิงนั่นแหละอันนี้คือเขาแต่งนะไม่ใช่ว่ามันมีคนมาทิ้งไว้เขาแต่งนะครับแต่งร้านโอ้โหค่อนข้างน่ากลัวนะเนี่ยใครมาเล่นเนี่ย cam สองก็มีน่าจะเป็นบอนนี่หรือเปล่านะครับถ้าดูดีๆนะมีบอนนี่ใช่ไหมเหมือนมีแบบตุ่มเหมือนหมีอ่ะไม่ใช่หมีดิเป็นกระต่ายเออน้องๆจะบอกโอ้จานบอกบอนนี่เป็นหมีเฉยนะครับเป็นกระต่ายนะบอนนี่อ่า cam สามล่ะเราดู cam สามซิ cam สี่ cam สี่ก็เป็นฟ็อกซี่นะเป็นหน้าฟ็อกซี่ก็เป็นเศษซากจากไอ้ภาคแรกๆนั่นแหละนะครับเขามาแต่งร้านอืมแล้วก็มีเครื่องเกมนะเครื่องเกมรุ่นเก่าด้วยอันนี้ตำนานเลยสมัยที่ผมแบบเด็กๆอ่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ห้างนี่คือมีเยอะจัดแล้วก็นี่เป็น exit exit นี่คือตัวอย่างใหญ่ <laughs> ทำไมเหรอ exit มันมีอะไรเหรอตรงนี้แล้วก็นี่คือห้องของเรานะครับเป็น U นะก็คือห้องเราที่ห้องนี้แหละแต่มันเราจะพับยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้าทุกคนผมจะพับอ๋อนี่นี่นี่กดตรงนี้โอเค ก็คือมันจะมาจาก cam แปด ผมว่าชิกะน่าจะมา cam แปดใช่ไหมมีไหมชิกะภาคนี้ มาจาก cam แปด ลงมานี่ผ่าน cam ห้ามาที่ cam หนึ่งแล้วก็มาที่ U ส่วนท่อระบายอากาศก็น่าจะเป็น cam สิบ นะครับ จาก cam สิบแล้วก็นี่เข้านี่มานะฮะ มาตรงนี้ นะครับ โอเค รู้เรื่องนะ อ่ะบอนนี่อยู่ที่เดิม อืม
Hello.
Hello อ่าฮะ ผมว่าไอ้ hello เนี่ยน่าจะเป็นการเรียกหรือว่าไล่ตัวสักตัวหนึ่งออกไปนะครับ นี่ก็ไปเปลี่ยนเป็นมุมมองของท่อระบายอากาศและอันนี้นะ นี่ ทั้งกี่ cam เนี่ย ก็มี cam สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า มีอยู่ ห้า cam เราสามารถกด double click ได้เพื่อล็อกท่อ อ่า นะฮะ ล็อกท่อนะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงนะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเนาะ โอเค อือหือ แล้วก็มี Balloon Boy ด้วย <laughs> แล้วก็มี Mangle นะ ตรงนี้ก็เป็นเศษซากหน้ากากของภาคแรกๆ อ่าฮะ เข้าใจได้ อันนี้ปุ๊บ Reboot all ได้ไหม กด exit อ๋อ ต้องรอ reboot เสร็จก่อนแล้วค่อยกด exit ได้ โอเค ก็เหมือนกับว่ารู้แล้ว ไอ audio เนี่ย คือมันเหมือนมันจะดับได้ Camera ด้วย คือเราต้องเลือกว่าจะ reboot อะไร ตอนที่เรากด reboot อยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถออกได้นะครับ ออกหน้านี้ได้ โอเค พอรู้เรื่องแล้วนะฮะ คืนแรกผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ เหมือนกับว่าให้เราฝึกก่อน เพราะว่าระบบมันค่อนข้างเยอะนะครับ ภาคสาม อืม ก็มี audio หรือก็คือผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ เอ้า ผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็ <laughs> เรียบร้อยนะฮะ วันแรกนะ คืนแรกไม่มีอะไรเลย ให้เราแบบวอร์มมือ ให้เราดูระบบ ให้เราดูท่อดูอะไรก่อน เฮ้ย แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนกับว่ามี ฮะ <laughs> นี่คืออะไรเราเดินได้ไหม อ๋อ เดินกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ เขาบอกอยู่ข้างบนนะ ก็เป็นตัวอย่าง Freddy บอนนี่ ชิกะ แล้วก็นี่คืออะไร ฟ้าฟ้านี่คืออะไร เราเดินลงเวทีได้ไหม ลงเวทีได้ด้วยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมโดนจะเป็นอะไรไหมอ่ะ ตอนนี้กำลังฟ้าร้องด้วยนะฮะ ดูจากข้างนอกอะนะ ผมเดินเปลี่ยน อ่า โอเค เฮ้ย ไอ้ม่วงๆนี่คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนั้นเราต้องเดินตามเข้าไปไหม เหมือนกับว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบจำลองของร้าน Freddy นะครับ ผมรู้แล้วไอ้ฟ้าฟ้านี่คืออะไร ฟ้าฟ้านี่คือเป็นฝนตกนั่นแหละนะฮะ แล้วก็เขียนว่า follow me ข้างล่างด้วยนะครับ นี่ อ๋อตามไปนะครับ ตามไอ้คนม่วงๆเนี่ยไปนะ โอเค เราก็เดินตามไป นี่น่าจะเป็น Freddy นะครับตัวนี้ เป็น Freddy ใส่หมวก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขึ้นว่า error เหรอ หรืออะไรอ่ะ ใช่ไหม error ใช่ไหม เข้าไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เมื่อกี้คนม่วงนั่นคืออะไรวะ เอ้าผมตายเลยเหรอ หรือว่ามันบังคับตายหรือยังไง อ่ะ Phone Guy โทรมาอีกแล้ว อ่าโอเคมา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 
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
อ่ะมันก็สวัสดีเพื่อนเหมือนเดิมนะ ฉันมีข่าวดีจะบอกอย่างแรกเลย
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
เนี่ย
Dude, these are like prehistoric.
เราเจอเทปคาสเซ็ตสำหรับฝึก
I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
เสียงแบบวินเทจ มันเกี่ยวไหมเนี่ย มัน เกี่ยวกับเนื้อเรื่องไหมเนี่ย หรือว่าชวน เราคุย
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
ไอโฟน กายดีๆดิ
Dude, that makes us feel legit, man.
อืม เขาก็บอกว่า
But I have an even better surprise for you.
สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยแหละ การ พูดพูดแบบ
You're not gonna believe this.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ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 
Found one. A real one.
ใจเย็น ใจเย็น error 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 error
Uh, uh, uh gotta go, man. Uh, well, well look, it, it's in there somewhere.
restart ก่อน
I'm, I'm sure you'll see it.
ผมว่าน่าจะได้เล่นแล้วแหละนะ ครับ คืนที่สองนะโอเค
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
รู้ เรื่อง
Talk to you later, man.
เราช่างโฟนกายไปแล้วกันนะฮะ มันก็พูดเยอะนะตัวนี้
Uh, hello?
เราดูเลย เราดูเลย
Hello, hello.
มาอีก แล้วฮัลโหลอีกแล้วอะไร
Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
นะฮะ อืม อ่ะ มันก็บอกว่า
Uh, these tapes will provide you with much-needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
ยินดีต้อนรับ สู่อาชีพใหม่ก็คือเป็นนักแสดง ฐานะนักแสดง อืม ทำไมอ่ะเพื่อน แล้วก็เกี่ยวกับเทปอ่ะเออนะประมาณนั้น ดูก่อนสิ
Right now we have two specially designed suits
ก็คือถ้า error นี่คือเราต้อง มา reboot
that double as both animatronic and suit.
โอเค
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque things
พยายามดู นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันบอกว่า
can occur.
เออ ไอชุดเนี้ยที่เราต้องใส่
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form.
เนี่ย สำหรับเตรียม การเนี่ย คือต้อง ดูดีๆ ต้องพยายามศึกษาดีๆ
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues.
เพราะว่าถ้า ตายอุบัติเหตุ หรือ ว่าเกิด การเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ย
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น อ้าวเวร <laughs> จะไม่สามารถแก้ไข ได้แล้วก็ มันแบบมันเป็น เหตุการณ์ที่เหนือเหนือการควบคุมอะ
To change the animatronics to suit mode,
เพราะว่าอย่างที่มันบอกไปเมื่อกี้แหละนะครับ ผมก็นั่งฟัง
insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
แวบๆหนึ่งอะนะ มันก็บอกว่า เออ ถ้า เราไม่เจอเหตุเจ๋งๆเนี่ยคือเราต้องใส่หุ่นนี้แล้วนะ
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts
ตูซวย จัด <laughs> รู้สึกเรา
around the sides of the suit,
จะไม่มี
providing room to climb inside.
ไม่มีไฟด้วยก็คือไม่มีแบบ
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
หลอดพลังงานอะนะ ถือว่าเป็นเรื่องดี นี่ คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
ไฮ
Remember to smile.
เกี่ยวไหมเหมือนกับล่อหรือเปล่า
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
อัน นี้ล่อไปที่ cam เก้าหรือเปล่าเดี๋ยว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  error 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 จานวิดีโอ error ไปที่วิดีโอใช่ไหมอ่า camera error นะครับ มาฮะ reboot ระบบก่อนนะ ตีสองแล้วทุกคนนะครับ คืนที่สองเราเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่าเดินได้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเราเราให้ไปที่ cam เก้านี่คือล่อไปใช่ไหม เหมือนกับว่า Phone Guy มันก็จะบอกแหละ แต่ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะเหมือนมันจะพูดแวบๆว่า มันจะตามเสียงมั้ง animatronic เนี่ยใช่ไหมรู้สึกก็คือน่าจะเป็นสามารถสวมใส่ได้หรือว่าเดินเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเดินเองได้เนี่ยก็จะตามเสียง น่าจะใช่นะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าโอ้ยน่ากลัวจัดเลยซาวอ่ะ <laughs> ซาวน่ากลัวจัด เออ หัวเราะไปดีครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียงของอุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ นี่ก็คือตัวที่ Phone Guy บอกนี่ animatronic ตัวเนี้ย ผมว่ามันน่าจะต้องล่อมันให้อย่าเข้ามาในห้องเรานะ เราล่อไปที่ cam เก้าได้ไหม ไปไหม ไป ไปไหม ไปอยู่ไหม เฮ้ย error ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ โอเค ไปที่ cam เก้าแล้ว อือฮึ เรา reboot all ได้ไหมแบบ play safe อะได้ปะหรือว่าไม่เกี่ยว ต้องรอ error ก่อนหรือเปล่า ตอนนี้ตีสามแล้วนะครับทุกคนในคืนที่สองนะ ผมว่าผมต้องไปฟังเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งแล้วแหละนะครับ ผมว่ามันมันพูดเร็วแล้วผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เอ้ย เฮ้ยโอ้ย อะไรอะ What ฮะ เฮ้ย นี่คืออะไรอะ เดี๋ยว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 กดก่อนกดก่อนนะฮะ เมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้คืออะไรทุกคน error อยู่ หายไหม reboot ระบบ อย่าแดง อย่าแดง โอเคเรียบร้อย ตีสี่
Hello.
Hello ไปที่ cam เก้าดิ อุ้ยตกใจเลยเมื่อกี้ ยังไงฮะ เราดูช่องแอร์บ้าง ช่องระบายอากาศมี มีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่น่าจะมีเนาะโอเค ภาคสามนี่ต้องมือไวไหมเหมือนภาคหนึ่งภาคสองอะไรเงี้ย อ่ะ เราออกมาก่อน เฮ้ย มาจากไหนอะเพื่อน <laughs> เราจะทำยังไงอะ ฮะ เราจะทำยังไงอะ อย่านะ เราต้องล่อไปที่อะไรเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ไหน เราต้องล่อไปที่ cam เก้าป่ะ อ่ะล่อไปที่ cam เก้าดิใช่ไหม เกี่ยวไหม เฮ้ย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  โอเค เหมือนไปแล้วนะ เหมือนไปแล้วนะ ใช่ไหมมาที่ cam เก้าแล้ว แล้วไงต่อ อ่ะ ไปที่ cam ห้า ใช่ไหม ค่อยๆไล่หรือเปล่านะครับ ก็คือว่ามันมันไล่แบบ ไล่ทีเดียวไม่ได้อะต้องค่อยๆไล่ไปที่ทีละห้องอะนะ ใช่ไหม มาที่ cam ห้าไปที่ cam แปด อ่ะฮัลโหลไปที่ cam แปด โอเค ไปไหม อืม เฮ้ย audio error เดี๋ยวก่อนนะฮะ อืม System Restart ก่อน Play Save ขอ Play Safe หน่อย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มาปะเนี่ยเอานั่นไงมาแล้วทำยังไงดี <laughs> ทำยังไงดีทำยังไงฮะ เฮ้ย ต้องล่อใช่ไหมทุกคน โอ้ย อะไรอะ เอ้า เอ้า ตาย จานตาย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะฮะ โอเค ผมว่า ใน part แรกเนี่ยเป็น part simple แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเคลียร์คืนที่สองเลยนะฮะ ใน part ที่สองนะ ผมรู้วิธีการรับมือแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปิดเสียง มันก็จะเดินไปตามเสียงอย่างที่โฟนกายบอก แล้วก็พยายามดูท่อระบายอากาศไปด้วย แล้วก็อย่าให้กล้อง error ด้วยนะฮะ โอเค คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม เฮ้ยต้องรอใช่ไหมทุกคน โอ้ย